อ่าทุกคนเอ้ยน้ำท่วมแล้วนี่ไทยก็ฮ้องว่าปลากระทิงเฮาละฮ้องว่าปลาลาดโอ้ใจฮอดทุกคนเยอะเลยเกิดปืนเองมาดอนเลยเนี่ยน้ำท่วมน้ำท่วมทุกคนเอ้ย <laughs> มือหนึ่งกับคืนหนึ่งเบิ่งสภาพน้ำจนท่วมมันเลยบาดนี่เอาทางไปใส่นี่มาแล้วทุกคนเอ้ยทีมงานเฮาได้โอ้เถียงนาอยู่เมื่อคืนนี้นะทุกคนถือว่าน้ำมือหนึ่งกับคืนหนึ่งนะทุกคนน้ำท่วมเลยเออเออใช่สบายดียามเช้าทุกคนตอนนี้ฝนตกน้ำหลายแล้วนะทุกคนนะ
สมอแล้วเนี่ยเปะอยู่นะเปะทึ่งอยู่นะ
น้ำท่วมแล้ว เมื่อคืนนี้บ่ได้มีน้ำ
โอเค เดี๋ยวพูดพูดเลย
ตื่นเช้ามา มีแต่น้ำแล้วบัดนี้
พี่
โอ้สายนั้นก็มีแต่น้ำทุกคน
อ๋อปวดมันกินข้าว
มาเอากลับได้บ่บัดนี้
โอ้ปวดแล้ว เนี่ยชายอย่ามองว่า
อ่าทุกคนเอ้ยน้ำท่วมแล้วนี่เห็นอะไรบาทนี่สิกลับได้บัดนี้ทุกคนเมื่อคืนนี้บ่มีน้ำเลยบัดนี้ตื่นมามีแต่น้ำแล้วนี่ได้ลุยน้ำกลับแล้วทีมงานเราบัดนี้
ที่ไปใส่คือบ่เห็นบ่เอ้ย
ปลาเละมาแล้วทุกคนนะโอ้มีแต่น้ำแล้วนะอ่ะโอ้ยได้ลุยน้ำกลับแล้วทุกคนเลยบัดนี้เก็บเครื่องเก็บของบัดนี้น้ำก็หลายบาทเนี่ย
มันขึ้นไวโพดมันบ่ได้ปลามันช่ำตอนที่โตยามนั่นแหละมันอยู่ช่ำหันเลยแหละโอ้ย
ขึ้นไวขนาด เด้
อันนี้
มันเมื่อขึ้นเลย
<coughs> เบิกท่านผู้ชมเบิกปลา หลายเติบเลยครับ ทางนี้จะเป็น โอ้ปลาลาด มีแต่ตัวนี้เลยทุกคนเอ้ย เห็นปะ เอา หลายโลหลายโลเติบ นี่เป็นปลาขาว ปลาขาวก็หลายนะทุกคนเลย แต่ว่าฝนตกเลย นี่ก็เฮ็ดประเดกเละแล้ว เป็นน้ำ น้ำไหลมาเลย ฝนตกแล้วทุกคนขากลับเนี่ย ตากฝนกลับเลยบาดเนี่ย <laughs> ฝนแห้งพอสมควรนะโอ้ โอ้เถียงนาอยู่เมื่อคืนนี้นะทุกคน ถือว่าน้ำ มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งนะทุกคน น้ำท่วมเลย เออ น้ำท่วมแล้วทุกคนเลยกำลังเดินทางกลับบ้าน โอ้ น้ำไหลขนาดทุกคนเลย เปียกเลย หนาวขนาดตอนนี้ยังไกลเติบได้ทุกคนนะเพื่อชิฮอนบ้าน
เอามานี่เห็ดเห็ดเหนียวเห็ดรักเหรอ
โอ้ น้ำท่วม ทีมงานหามป่ากลับ
เหลียวหน่ะ ไปก็ไหววะ
เจอปัญหาแล้วอุ้ย โอ้ใจหอนทุกคน เยอะเลยเจอปืนเด้งมาดอนเลยเนี่ย น้ำท่วมน้ำท่วมทุกคนเอ้ย <laughs> มือหนึ่งกับคืนหนึ่ง เบิ่งสภาพน้ำจน ท่วมมันเลยบาดเนี่ย เอาทางไปใส่นะ มาแล้วทุกคนเอ้ยทีมงานเรา ได้ปลาสับประหลาด โอ้รถไฟตามพอ รถติดปลาทุกคนเอ้ย นำฮอดตีนบ้านเลยบาทเนี่ย เอามาทางนี้พน้ำใส่ น้ำสองสี
เริ่มยังกันนับถึงปี
มาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
เฮ้ยจะสร้างมาแจ้งเอาเลยเสีย
แบกไห้ <laughs> จีดไปมันจู โอ้ มีแต่ปลาลาดทุกคนเอ้ย มีแต่ปลาตัวเยอะๆได้สินะ
พูดแล้ว
ฮะ
เชื่อกี่เชื่อดันจะคุณ
บ้าบ่มีปลาดุก
อาแกนไม่อยู่
ได้แต่ปลาลาด
ตลาด
ปลาลาดกับบัหลาย
ไม่กี่ชามจะอยู่ไอ้ บิ๊กเจ
ทีละอีกซ้ำไหม กำเหรอ
เนี่ยมันก็เรา
โอ้ทุกคน
ปลานี่ก็ลาดกว่า
เอ้ยปลาปอที่เลือกนะ
เดี๋ยวมันจะมีนะปลาคดดีเด้
นี่มันคือเลือก
ถึงเนี่ยมันกล้ำนี้ไอ้ไอ้
โลใส่ตาพัน ตาโต
นี่ปลาคดดี
น้อยเดียว กับพอได้
มาแต่วะ
กินแรงอยู่แล้ว
มาจะเข้า
จะได้ทงยางกันไอ้เอาให้กันแน่ มีบ่
เบิ่งมาก่อน
นี่บ่
เซ็กไม่ตัวก่อน
โอ้ยทำไม
ปลาลาดหรือว่าปลากระทิงเนาะ ไทยก็ฮ้องว่าปลากระทิง เฮาละฮ้องว่าปลาลาด โอ้มีแต่ตัวเยอะๆยังบ่ตายบ่ตัวเยอะไม่พายเกาะยังเฮือน ตอนนั้นเนาะ
เห็นมันน่าเป็นตัวไข่มันหวาน หาก็จมกินนี่โอ้กินไปทำเด้หวานหวาน
บ่จับแบบซิวๆ
มันได้มันจะไปแบกแยกกับแบกมันจะไป
เออ
แยกไว้
อืม
ว่าเราถึงนี่นะ
โอ้โห
ขังจริงอย่างนี้ด้วย รอบแรก
โอ้โห โอ้ เฮ้ย
ไปอยู่งานแบบ
หาแนวจับ
โอ้รุ่นละจะ
บาย
อยู่กันไปก็มา เจอในกระโปง ยิ้มเลยฮะยิ้ม
ประวัติ นี่เนาะทุกคนปลาที่ถือโต่ง ที่เขาเจ้าห้อยขาย ปลาลาด นี่ก็เขาเจ้าขายแน่แล้วนะทุกคนเนาะ มีแต่ตัวเยอะๆอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เปลี่ยนเครื่องอย่างเรียบร้อยเนาะซึ่งว่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะไว้พบกันในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย